สวัสดีท่านสมาชิกช่องการเลี่ยมพระโดยอิสระเวงทุกท่านครับ เชื่อว่า เราคงจะเคยเห็นคลิปนะครับ เป็นคลิปที่ผมเลี่ยมพระนี่แหละแล้วบางท่านอาจจะสังเกตเห็นเจ้าตัวนี้ฮะ เจ้าตัวนี้คืออะไรมีประโยชน์และก็ใช้งาน อย่างไรเกี่ยวกับงานเลี่ยมพระเจ้าตัวนี้คือลูกยางอเนกประสงค์หรือภาษาบ้านๆเรานะครับถ้าพ่อแม่ท่านใดที่มีลูกเล็กก็เขาจะเรียกว่า ตัวดูดเสมหะ ซึ่งมันเป็น เวลาเราบีบลมมันก็จะเข้าจะออกนะฮะ ก็เราก็เลยนำมาใช้กับงานเลี่ยมพระเป็นตัวผมเรียกว่าเป็นตัว เป่า พวกเศษฝุ่นเศษอะไรต่างๆเนี่ยฮะ นี่ผมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้านี้พอดีว่า ผ่านร้าน ขายยาแล้วก็คิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์ก็เลยแวะซื้อเป็นลูกยางอเนกประสงค์นะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่คือลูกยางอเนกประสงค์ ตัวลูกยางอเนกประสงค์เนี่ย เราใช้ เป่าเศษฝุ่นต่างๆเนี่ยฮะเห็นไหมครับ มันจะมีแรงลมเป่า เวลาที่เราเข้าแกนเสร็จแล้วเราเป่าอย่างนี้เศษฝุ่นต่างๆที่มันอยู่ในองค์พระก็จะหลุด ซึ่ง มันมีประโยชน์ สำหรับ ช่างเลี่ยมพระอย่างเรานะครับตัวนี้เป็นลูกยาง เบอร์มันจะมีเบอร์ต่างๆนะฮะอันนี้เบอร์3ที่ผมเลือกมันมีตั้งแต่เบอร์0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถึงเบอร์10ราคาก็ตั้งแต่ หลัก10ไปจนถึงหลักร้อยนะ ก็บางพื้นที่อาจจะราคาถูกแต่ว่าบางร้านก็อาจจะราคาแพงอันนี้แล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็ตัวนี้มันมีประโยชน์ที่ผมใช้ก็คือว่าเป่าพวกเศษ ฝุ่นต่างๆนะฮะ อย่างนี้อย่างนี้ หรือ ดูดครับ มันดูดได้นะบีบแล้วก็ปล่อยมันก็จะดูดนะ นี่เป็นลูกยางที่เราใช้ในงานเลี่ยมพระซึ่งบางท่านอาจจะเอ๊ะมันคืออะไร มีประโยชน์มีความสำคัญอะไรกับการเลี่ยมพระก็เป็นแบบนี้เวลาที่เรา เน้นเลยนะเวลาที่เราจะเดินน้ำยาหรือเราเดินน้ำยาเสร็จแล้วให้เราเป่า ตัวนี้ มันก็จะช่วยให้เราแบบ เศษฝุ่นเศษอะไรที่มันเกาะกับตัวเหรียญตัวพระเนี่ยหลุด แล้วมันยังสามารถทำให้ อย่างเรากดบล็อกนะฮะกดบล็อกเราสามารถที่จะเป่า เป่าให้ acrylic ที่เราลนไฟแล้วเรามากดให้มันเย็นตัวไวขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของมันนะครับ ลูกบอลอเนกประสงค์ ซึ่งบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะก็หาซื้อลูกบอลที่มันเป็นแบบที่เขาใช้งานกัน ก็ ท่านสะดวกตรงไหนก็เอาแบบนั้น แต่ว่าอันนี้ผมก็มาแนะนำว่าเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้หรือหาซื้อได้ตามร้านขายยา ซึ่งก็คิดว่าน่าจะ มีเกือบทุกพื้นที่นะ ก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวก็ บางท่านก็คงจะหายสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าตัวนี้คืออะไรนะ ลูกยางอเนกประสงค์เอาไว้เป่าทำความสะอาดฝุ่นต่างๆนะฮะเนี่ยพวกฝุ่นพวกนี้เราสามารถเป่าให้ออกได้นะครับ นะ ก็ นำไปปรับใช้กันดูครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ลูกยางอเนกประสงค์หรือไซริ่งบอลอันนี้เบอร์3นะ ก็ฝาก ท่านสมาชิกที่สงสัยก็ คงจะทราบกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากเหมือนเดิมนะครับฝากเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วเรากลับมาเจอกัน ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ